ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้นะคะ ค่ะรับทราบค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
จากที่เช็คแล้วก็ พี่รู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรนะพี่คิดว่ารั่วซะอีกอะ ไม่มีอะไรพลอยไปทำงานได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ เดินทางปลอดภัยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวรอไว้ที่บ้านนะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ
บายครับ จะได้รู้สักทีว่าพลอยไปทำงานจริงไหม โกหกว่าไปทำงาน ที่ไหนได้ แอบมาโรงแรมนี่เอง ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ คือผมไม่ตั้งใจอ่ะนี่คุณ โอ้ยห้องเยอะชะมัดเลย อยู่ห้องไหนวะเนี่ย พี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกำไลพลอยนี่ ต้องเป็นห้องนี้แน่ๆเลย เมียผมอยู่ไหน
คุณเป็นใครอ่ะเข้ามาในห้องผมได้ไง
เฮ้ย เมียผมอยู่ไหนอย่ามาทำไก่
แล้วเมียคุณผมจะไปรู้ได้ไงล่ะ
โถ่เอ้ย โกหก ไล่กำไรนี่ไปตกอยู่หน้าห้องคุณได้ยังไง บอกมาว่าเมียผมอยู่ไหน
ผมอยู่ที่นี่คนเดียวจริงๆ
โกหก มันคงเป็นความบังเอิญสินะที่กำไรเมียผมจะไปตกอยู่หน้าห้องคุณบอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่าเมียผมอยู่ไหน
ถ้าคุณไม่เชื่อนะคุณก็ลองค้นห้องผมดูเลย ค้นทุกซอกทุกมุมเลย ผมจะได้แจ้งตำรวจจับคุณทีเดียว
ผมขอโทษครับ คือว่า พอผมรู้ว่าเมียผมอยู่โรงแรมนี้ก็ ผมก็โมโหเลือดขึ้นหน้ามาเลย ขอโทษจริงๆครับ
ตั้งสติหน่อยสิคุณ คุณพุ่งเข้ามาต่อยผมแบบนี้ ความปลอดภัยผมอยู่ที่ไหน
ขอโทษจริงๆครับ
งั้นคุณออกไปได้เราไป ผมต้องการพักผ่อน
ไปขอโทษจริงๆครับ ขอโทษครับคุณ
เกือบไปแล้วกู
ก็สีทาล้อรถไว้แล้วนี่หว่า แถมยังตามรอยไปถึงโรงแรมอีกอะ ไหนใจกำไรนี่อีก หลักฐานเยอะขนาดนี้ทำไมพลาดได้วะ เฮ้ยโถ่เอ้ย อะไรวะเนี่ย GPS เหรอ พลอยต้องมาติดไว้แน่ๆเลย
พลอยดีนะที่วันนั้นพลอยติด GPS ไว้อะไม่อย่างนั้นนะเราโดนจับได้แน่ๆเลย
พี่โจพี่โจ
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย พี่เจเขาอยู่แถวนี้อะ
พลอยรู้ได้ไงอะ
ก็นี่ไงหนูติด GPS อะไว้ที่ปลอกคอเสื้อมันอะ เอาไงดี พี่เจจะมาเห็นเราสองคนตอนนี้ไม่ได้นะ
อย่าบอกนะว่ามันตามพลอยมา
ก็ใช่อะดิ เอาไงดีเนี่ย
นี่พลอย เห็นจ้ะเร็ว
พี่โจ เดี๋ยวพี่โจอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวฉันจะออกไปจากที่นี่เอง
จ้ะ พลอยของพี่เนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะจ๊ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยพี่เจเขาขี้สงสัยหนูก็เลยต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ไม่งั้นนะหนูต้องโดนไล่ออกจากบ้านแน่ๆยังไม่พอหนูก็จะไม่ได้อะไรเลยด้วย
แต่หลังจากที่มันเจอพี่ในวันนั้นนะ มันคงไม่กล้าตามพลอยไปอีกนานเลยล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงดีสิคะ พี่โจคะหนูว่าเรารีบกลับกันก่อนเถอะค่ะช่วงเนี้ยพี่เจเขาขี้สงสัย
จ้ะ กลับดีๆนะจ๊ะ
คุณ คือ ผมมาดูอาการคุณหน่อยอ่ะ เมื่อวันก่อน ที่ผมต่อยคุณไปไง
อ๋อ พอดีว่าไม่เป็นไรหรอกครับขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง
อ๋อนี่คุณ คือ ผมรู้สึกผิดจริงๆนะผมก็เลยว่าเพื่อเป็นการไถ่โทษอ่ะคุณไปทานข้าวที่บ้านผมนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีว่า ผมมีธุระไปก่อนนะครับ
โอ้ยนี่คุณ ไปเถอะนะ ไปด้วยกันไปคุณ เชิญเลยครับผมไม่ต้องเกรงใจนะ เชิญนั่งเลยครับ นี่ อาหารมื้อนี้เนี่ยผมเตรียมไว้แบบพิเศษเลยนะ
คือว่าผมขอบคุณคุณมากเลยนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่หิวนะครับ ผมมีธุระ ผมไปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเกรงใจคนกันเองทั้งนั้นน่ะอยู่ทานด้วยกันก่อนครับ เอ้า พลอย มาพอดีเลยอ่ะนี่พี่เตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ พี่ลืมแนะนำไปเลยอ่ะ ผู้ชายคนนี้อ่ะคือ พี่มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอ่ะคือพี่เผลอไปต่อยเขาอ่ะเพื่อเป็นการไถ่โทษพี่ก็เลย ชวนเขามาทานข้าวที่บ้านเราไง งั้นก็ดีเลยครับ เดี๋ยวนั่งกินกันไปก่อนเลยนะ อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมีอาหารจานพิเศษ รอแป๊บนึงนะครับ
เอาไงดีล่ะ
พี่มาที่นี่ได้ไงอะฮะ
ไม่รู้ไหมล่ะ
<coughs> นี่ครับมาแล้วอาหารจานพิเศษกำลังร้อนๆเลย เปิดสิ
ขอบคุณนะคะ
จะไปไหนแล้ว นั่งลง
ผมขอโทษครับผมขอโทษจริงๆครับ
นี่ <coughs> คุณเอากับเมียผม แต่คุณจะให้ผมยกโทษให้คุณเนี่ยนะ คุณนี่มันน่าไม่อายจริงๆเลยอะ
คือ พี่เจคะคือว่าหนู
พลอยนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้พี่เนี่ยจับไอ้ชู้นี่กับพลอยไม่ได้ <laughs> ทีเรื่องอื่นทำไมไม่เก่งแบบนี้บ้างอะ สรรหาทำแต่เรื่องต่ำตม แต่ก็ดีเหมือนกัน อยู่กันสองคนพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้เนี่ย ขอถ่ายสตอรี่ไว้ดูเป็นขวัญตาหน่อยแล้วกันนะ
ไม่ได้นะครับผมมีลูกมีเมียอย่าถ่ายผมเลยนะครับคุณเจครับอย่า
เฮ้ย นี่คุณมีลูกมีเมียแล้วนี่แต่ก็แอบมากินกับเมียชาวบ้านคนอื่นเนี่ยนะฮะ คุณนี่มันหน้าไม่อายนะหัดมีสามัญสำนึกซะบ้างสิ
พี่เจ พี่เจอย่าถ่ายนะคะ พี่เจ
ทำไมอ่ะ พลอยอายเหรอฮะ เดี๋ยวพลอยจะได้อายกว่านี้อีกนะ วันนี้พี่สนุกมากเลยอ่ะ กลับไปได้แล้วไป อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกด้วยนะ ว่าพี่เนี่ย จ้างทนายเก่งๆไว้เป็นพี่เรียบร้อยแล้วแหละ เพราะว่าหลักฐานของพี่เนี่ย มันแน่นมากๆเลยนะ
อย่าบอกนะคะ ว่าพี่เจจะฟ้องหนูอะ
เอ้า <laughs> ฉลาดดีนี่ ออกมาได้แล้วไป
โถ่เว้ย
ไอ้โจ ไอ้โจรอด้วย